สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ย เหรียญนี้ครับสดๆร้อนๆเลยครับท่านที่ได้มาครับยังไม่มีเวลาที่ทำการล้างเลยครับท่าน ก็มาให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านได้ชมได้ดูเลยครับท่าน เพราะว่า เหรียญปีพศนี้ยอมรับว่าผลิตเยอะมากๆเลยครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ กว่าจะหาเจอได้โอ้โหเล่นเอาหูอื้อทีเดียวครับท่าน ทั้งๆที่ผลิตเยอะมากๆเลยครับท่าน ผมไม่ได้เจอปีพศนี้มาประมาณ สิบแปดวันครับท่าน ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้เจอวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องพูดถึงครับสาม สามสิบสี่สิบเหรียญครับ สิบแปดวันนี้นะครับท่านที่เพิ่งเจอปีพศนี้ครับที่ผลิตเยอะที่สุดในบรรดาของเหรียญสิบบาทนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านไปดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยครับท่านว่าจำนวนการผลิตจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นจะราคาจะสูงไหมอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปยิ่งดีเลยนะครับท่านเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจ หาเหรียญที่ผลิต น้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านชมครับท่านดูครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับนี่คิวปืนนิกเกิลอยู่ด้านนอกครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ รอยน้ำปีนี่คือยังเหรียญยังไม่ทำการล้างนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหครับขอบเฟืองครับขอบเฟือง ก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่าน รู้สึกว่าจะ มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรครับแต่ไม่เท่าไหร่ครับแบบนี้สบายๆก็เก็บได้ครับท่าน ถ้าถ้าจะเอาสมบูรณ์แบบแบบ นี้แล้วก็ต้อง ยู เอ็น ซี เท่านั้นนะครับท่านถ้าแบบนี้ไม่สมบูรณ์แบบจะเอาแบบไหนอีกล่ะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาอีกนิดนึงนะครับ สำหรับอักษรเบรลนี่ครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับของพระเศียรเล็กนะครับเนี่ย ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่แล้วก็มีเฮครับผลิตเยอะมากเลยครับเอ้ยผลิตน้อยมากเลยครับท่านแต่ปีพศนี้ผลิตเยอะมากๆครับท่านบอกไว้ก่อนเลยครับ ส่วนตรงกลางคือ วัดอรุณราชวรารามครับแต่มานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน คิดดูสิครับว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเนี่ยมันเยอะหรือมันน้อยครับ เยอะมากๆเลยนะครับท่านในบรรดาของเหรียญ สิบบาทพระเศียรเล็กนะครับท่านมีปีพศนี้ผลิตเยอะที่สุดครับท่าน เยอะจน ไม่อยากจะพูดเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเศษๆเลยนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนะครับตกที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน ขยับขึ้นมาอีกสิบบาทนะครับจากห้าสิบบาทครับผลิตเยอะเกินไปครับเขาเขาขึ้นให้เยอะไม่ได้ครับ มันผิดกฎอะไรหรือเปล่าผมยังไม่รู้ครับ เขาให้แค่นี้แหละครับ หกสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ